ท่านเลขาธิการ BOI ท่านที่ปรึกษาพาณิชย์ จากสถานทูตจีน ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติเชิญผมมาเป็นประธานเปิดในวันนี้ ผมต้อง ขอบคุณจริงๆนะครับในนามของรัฐบาลไทย ขอบคุณหัวเว่ย ที่มีความเชื่อมั่นในประเทศไทย ซึ่ง ทำให้รัฐบาลชุดนี้เนี่ยมีกำลังใจเป็นอย่างยิ่ง ในการที่จะทุ่มเททำงานเพื่อพัฒนาประเทศ เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะเข้ามาในห้องนี้ ท่านประธานได้สรุปหลายๆประเด็นให้ผมฟัง เกี่ยวกับกิจกรรมหลายๆอย่างที่หัวเว่ย ได้ทำให้กับประเทศไทย แล้วก็ได้พูดถึงหลายๆเหตุผล ที่หัวเว่ยได้เลือกให้ประเทศไทยนั้น เป็น International Headquarter ของหัวเว่ย ซึ่งครอบคลุมดูแล Office Rep ถึง 9 แห่ง ใน Southeast Asia และเอเชียใต้ อันนี้เป็นความภูมิใจของประเทศไทยจริงๆ IHQ หรือ International Headquarter เนี่ย ไม่ใช่ว่าใครจะประกาศเป็นก็เป็นได้ เราพูดคุยกับทาง BOI ว่าเราเชื่อมั่นว่าประเทศไทยนั้นจะสามารถเป็น International Headquarter ได้ เพราะว่า เราเชื่อมั่นว่าเกตเวย์ที่แท้จริงของอาเซียนนั้นเนี่ย ก็คือประเทศไทย และยิ่งประเทศในบริเวณแถบนี้ มีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ก้าวกระโดด ประเทศไทยยิ่งเป็นศูนย์กลาง ของ ภูมิภาคนี้อย่างแน่นอน ประเทศใดก็แล้วแต่ที่เห็นในศักยภาพของอาเซียน และต้องการรุกเข้าไปในตลาดอาเซียน การเข้ามาปักหลักอยู่ในประเทศไทยนั้น แน่นอนที่สุดคือยุทธศาสตร์ที่ถูกต้องที่สุด ฉะนั้นเราประกาศนโยบายนี้ว่าให้เป็นนโยบายหลัก ที่เชื้อเชิญบริษัททั้งหลายทั่วโลกนี้ ที่ต้องการเข้ามาทำการลงทุนในย่านนี้ ให้เข้ามาปักหลัก อยู่ที่ประเทศไทย โดยที่เราจะพยายามอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ให้สมกับที่ท่านไว้วางใจประเทศไทย ฉะนั้นวันนี้ คำกล่าวของท่านประธานซุน และความเชื่อมั่นของหัวเว่ยนั้น ทำให้ เรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง และจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้ท่านผิดหวัง วันนี้จะบอกท่านเป็นความลับอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ผมเนี่ย กระซิบกับท่านรัฐมนตรี ICT บอกว่า ผมต้องการหัวเว่ย เป็น partner ของประเทศไทย จับมาให้ได้ ห้ามผิดพลาด เพราะผมมองว่าข้อที่หนึ่ง หัวเว่ยเป็นบริษัทที่ก้าวกระโดดเร็วมาก เมื่อกี้เห็นตัวเลขเนี่ยยิ่งชัดเจนใหญ่ การที่มีงบประมาณลงทุนเนี่ย1 ใน 6ไปลงทุนใน R&D และครึ่งหนึ่งของบุคลากรทางด้านงานวิจัย ตัวนี้เนี่ยภายในเวลาไม่กี่ปีผมเชื่อว่าหัวเว่ยจะสามารถไปถึงระดับสูงมากๆในโลกแห่ง IT ในอนาคตข้างหน้า ฉะนั้นถ้าเราดูประวัติของหัวเว่ยที่ทำงานมาตลอด ดูความสำเร็จทางการตลาดของเขา แล้วก็ดูความทุ่มเทมุมานะพยายามของหัวเว่ย ผมเชื่อมั่นว่าหัวเว่ยนั้นจะเป็นบริษัทชั้นนำในโลกแน่นอน ประการที่สองที่ต้องการจับหัวเว่ยเป็น partner ประเทศไทยให้ได้ เพราะว่า นโยบายของผมนั้นเราต้องการสร้าง digital economy ให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ไอ้คำว่า digital economy ของผมหมายความว่าอะไร ไม่ใช่มีแค่คำพูดลอยๆ แต่เราได้เริ่มต้นแล้ว เราเริ่มต้นในการลงทุนใน infrastructure เราทุ่มทุนงบประมาณกว่า 20,000 ล้าน ที่จะสร้างอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์แล้วก็เชื่อมต่อกับ International Gateway เพื่อให้เราสามารถเป็น hub ที่แท้จริงในเรื่องของดิจิทัลในภูมิภาคนี้ ไม่ต้องผ่านสิงคโปร์ไม่ต้องไปผ่านใครทั้งสิ้น นี่คือก้าวแรก ก้าวที่สองเราบอกแล้วว่าเราต้องการสร้างคลัสเตอร์ทางด้านดิจิทัล ผมบอกทางกระทรวง ICT แล้วว่าเรามี business model แบบหนึ่งขึ้นมาก็คือว่า เราต้องการสร้างอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลทั้งหมดให้เกิดขึ้นมา โดยที่กระทรวง ICT เป็นหลักของฝ่ายรัฐ ในขณะเดียวกันเราจะเอาเอกชนมา support ในอีกข้างหนึ่งเพื่อที่จะสร้างคลัสเตอร์อุตสาหกรรมดิจิทัลให้เกิดขึ้นในเมืองไทยให้ได้ แล้วก็จะเอามหาวิทยาลัยทั้งหมดที่มีการเรียนการสอนและมีการวิจัยด้านดิจิทัลมาอยู่ในคลัสเตอร์อันนี้ อันนี้เราจะพยายามสร้างมันขึ้นมา และผมได้บอกทางท่านรัฐมนตรีอุตตมะรัฐมนตรีแล้วว่าให้มีการเปิดตัวเซ็น MOU ในไม่ช้า เพื่อประกาศ Kick Off ในเรื่องของ Digital Economy ร่วมกันนะครับทำให้ได้ภายในเดือนนี้ พอดีท่านจะมีงาน Digital Day สิ้นเดือนนี้ ผมบอกท่านว่าพยายามเริ่มต้นในช่วงนั้นให้ได้ วัตถุประสงค์เราต้องการสร้าง innovation ขึ้นมาให้ได้ทางด้าน IT นั่นคือด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเราต้องการสร้าง สตาร์ทอัพ ขึ้นมาให้ได้ ที่จะใช้ IT base เป็นหลักในอนาคตข้างหน้า รัฐบาลทำคนเดียวไม่ได้ เราต้องมี partner ทั้งไทยและต่างประเทศ และ partner ต่างประเทศที่ผมหมายปองเอาไว้ที่แน่นอนเลยก็คือไม่ให้พลาด ก็คือหัวเว่ย ฉะนั้นเพื่อไม่ให้พลาด วันนี้ผมยินดีที่ไม่ไปงานอื่น มาพร้อมท่านที่ปรึกษาพาณิชย์ มางานนี้ก่อน จับขาหัวเว่ยไว้ไม่ให้ไปไหน และถ้าเมื่อไหร่ที่ผมมีโอกาสไปจีน ผมจะไปที่ Head Office ของท่าน ไปดูความเจริญของท่าน เพื่อดึงความร่วมมือระหว่างสองประเทศมาสร้าง Digital Economy ในประเทศไทยให้ได้ อันนี้เป็นความตั้งใจ การที่จะสร้าง Digital Economy นั้นมันจะต้องมีการลงทุน มันจะต้องมีการพัฒนาบุคลากร ซึ่งผลงานในอดีตของหัวเว่ยที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยที่ทำอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการ Seeds for the Future เนี่ยที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยทั้งหลาย อันนี้คือต้นแบบที่เราอยากจะมีการทำร่วมกัน คือเราจะเป็น digital economy ได้ บุคลากรมันต้องพร้อม ถ้าบุคลากรไม่พร้อม มันทำไม่ได้ ฉะนั้นเราจะเริ่มต้นที่ตรงนี้ เรามาร่วมกันที่ตรงนี้ แล้วผมเชื่อว่าถึงแม้ประเทศไทยมาช้า แต่เราจะก้าวกระโดด สิงคโปร์เลยหน้าเราไปแล้ว แต่ไม่ห่วงเลย เราไปแน่ แล้วเรามีศักยภาพ เราไม่ได้แข่งกับสิงคโปร์ เราโตของเราเองได้ ฉะนั้นผมมั่นใจ ถ้าประเทศไทยสามัคคี ทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งสิ้น ดูสิ เพิ่งประกาศไปหมาดๆดัชนีความเชื่อมั่น หายไป2 ปี วันนี้โผล่มาแล้ว อันดับที่ 21 แซงหน้ามาเลเซีย แซงหน้าเวียดนาม แซงหน้ามาเลเซีย เวียดนาม ทั้งหมด เป็นไปได้ เพราะความมุ่งมั่น เหตุผลที่ท่านประธานบอกว่าเลือกเราเป็น headquarter เพราะอะไร ท่านบอกไว้คำหนึ่งบอกว่านโยบาย digital economy ชัดเจน มีความมุ่งมั่นในการลงทุนชัดเจน การเมืองมีความมั่นคง เศรษฐกิจมั่นคงชัดเจน เขาจึงไม่ไปตั้งที่ฮ่องกง แต่มาตั้งที่กรุงเทพมหานคร อันนี้คือสิ่งที่คนไทยควรจะภูมิใจ แล้วคนไทยควรจะช่วยกัน นักข่าวในห้องนี้เขียนให้ถูกๆ ส่งไปให้ headquarter ลงให้ถูกๆ เพราะว่านี่คือผลประโยชน์ของชาติ เขามั่นใจเรา เราต้องมั่นใจในตัวเอง ท้ายนี้ขอบคุณทางหัวเว่ยขอบคุณท่านประธาน ที่ให้ความมั่นใจ ขอบคุณในการที่เกื้อกูลเรา เราจะพยายามทุกอย่างไม่ให้ท่านผิดหวัง ขอบพระคุณมาก